สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาดูเครื่องมือ สามสิบ ตัวนะครับที่จะช่วยให้ชีวิตของการเป็น Front End Developer ของเราเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับว่ามีเครื่องมือตัวไหนบ้างนะครับที่ Front End Developer เนี่ยควรรู้จักนั่นเองนะครับโอเคครับมาดูในส่วนแรกนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ Code Editors นั่นเองนะครับหรือว่าโปรแกรมในการเขียนโค้ดนั่นเองนะฮะซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีโปรแกรมหรือว่า tools เนี่ยหลักๆ สาม ตัวด้วยกันที่จะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับ ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็น Visual Studio Code นั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันครับแน่นอนว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะใช้ตัว Visual Studio Code หรือว่า วี เอส Code กันเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วเนาะนะครับ ซึ่ง วี เอส Code เนี่ยนะครับก็จะมี popular features หลักๆ เลยก็คืออย่างเช่น IntelliSense นะฮะก็คือจะเป็นพวกอ่า syntax highlight นะครับ แล้วก็ smart completion นะครับ อย่างเช่นเวลาที่เรามีการพิมพ์ตัวแปรพิมพ์ฟังก์ชัน หรือว่า import modules อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัว วี เอส Code เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ completion มาให้เรา อย่างเช่นเราพิมพ์แค่ชื่อนะครับ สั้นๆ เป็น shorthand อย่างเงี้ย เราสามารถกด tab แล้วก็จะสร้างฟังก์ชันนะครับ ชื่อเต็มมาให้เลยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสามารถในการ debug นะครับ built-in Git commands นะฮะ แล้วก็จะมีพวก extension ต่างๆนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถติดตั้งได้รวมไปถึงธีมต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถในการ deployment เนี่ยทำได้ง่ายมากนะฮะ ต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็น Atom นะครับ ซึ่ง Atom ก็จะเป็น Code Editor อีกตัวหนึ่งที่เป็น Open Source นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยใช้ Atom มาก่อนนะครับ พอ วี เอส Code ออกมาเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาใช้ วี เอส Code นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เรามาดูว่า Atom เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรดีๆบ้างนะครับ ตัวแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของ collaborate นะครับ กับอ่า developer คนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการใช้อ่า teletype นะครับ การใช้งาน Git แล้วก็ GitHub นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเขียนโค้ดได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัว Smart Auto Completion มาให้ด้วยเหมือนกับ วี เอส Code เลยนะฮะ เรื่องของการ Search นะครับ หรือว่าติดตั้งในส่วนของแพ็กเกจต่างๆนะครับที่เราต้องการนะครับ การ browse project files นะครับ ก็คือค้นหาไฟล์ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มธีมนะครับ แล้วก็ customize editor ของเรานั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปครับก็คือจะเป็น Sublime Text นะฮะ Sublime Text เนี่ยก็จะเป็น text editor อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้งานง่ายแล้วก็เร็วมากๆนะครับผม ซึ่งตัว Sublime Text เนี่ยก็จะใช้งานฟรีได้นะครับ แต่ว่ามันจะมี pop up อ่าให้เราเนี่ยซื้อตัวโปรแกรมนะครับ ดังนั้นก็ถ้าใครอยากจะใช้เป็นเวอร์ชันเต็มก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็ตัว Sublime เนี่ยจะเป็น cross platform ด้วยนะครับ ก็คือใช้ได้หลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ อย่างเช่น Windows Mac โอ เอส อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูฟีเจอร์ใน Sublime Text นะครับ ก็จะมีในเรื่องของการ shortcut ต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะค้นหาไฟล์นะครับในโปรเจกต์ของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ในเรื่องของ multi selection นะครับผม ในเรื่องของ split editing นะครับ ก็คือสามารถที่จะแบ่งหน้าจอในการเขียนโค้ดได้หลาย ๆ หน้าจอนั่นเองนะครับ Sublime Text เนี่ยจะง่ายต่อการ customization ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ performance นะครับ ซึ่ง Sublime Text เนี่ยจะเป็น high performance text editor ตัวหนึ่งเลยที่ใช้งานได้รวดเร็วมาก ๆ นั่นเองนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ Code Editors นะครับ ต่อไปเนี่ยเรามาดูในเรื่องของ Package Managers กันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ใครที่ต้องการเป็น Web Developer นะครับ ต้องรู้จักกับ Package Managers เลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะมีการพัฒนา Website หรือว่าเว็บแอปพลิเคชันเนี่ย เราจะต้องติดตั้ง tools หรือว่า dependency ต่างๆ เอาไว้ใช้ในการพัฒนา Website นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะมีอ่าสองตัวหลักๆ ที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ ก็คือตัวแรกก็คือจะเป็น N P M นะครับ ซึ่ง N P M เนี่ยนะครับก็จะเป็น Package Manager สำหรับ Node.js นั่นเองนะครับ ที่จะช่วยให้ชาว J S Dev เนี่ยนะครับสามารถติดตั้งพวกอ่า dependency หรือว่า module ต่างๆ เพื่อทำการใช้ในโปรเจกต์นั่นเองนะครับผม ซึ่งเวลาที่เราจะใช้ N P M เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องมีการติดตั้ง Node.js ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะต้องติดตั้งตัว package.json ก่อนนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง npm init นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพวก package ต่างๆ ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเราต้องการ install browser sync อะไรเงี้ยเราก็ใช้คำสั่ง npm install นะครับ browser sync ซึ่งในการติดตั้งพวกโมดูลหรือว่า dependency ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำผ่านทาง command line นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็น yarn นะครับ ซึ่ง yarn ก็จะเป็น package manager อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำเหมือนกันถ้าใครเนี่ยเบื่อเบื่อ N P M นะครับ ก็สลับมาใช้ yarn ก็ได้นะครับ ก็คือจะเอาไว้ติดตั้งพวก dependency module ต่างๆ เอาไว้สำหรับการพัฒนา Website นั่นเองนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า yarn เนี่ยค่อนข้างจะเร็วกว่า N P M นะครับ ยังไงก็ลองมาใช้งาน yarn กันดูได้นะครับผม ต่อไปครับมาดูในส่วนของ Bundlers นะครับ ซึ่งตัว Bundlers เนี่ยนะครับหรือว่า module bundlers เนี่ยคืออะไรนะครับ ง่ายๆเลยก็คือมันจะเป็นตัวเอาไว้สำหรับการรวบรวมนะครับโมดูลต่างๆเนี่ยเอาไว้เป็นตัวเดียวกัน หรือว่าเอาไว้ด้วยกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีนะครับสองตัวหลักๆ มาแนะนำให้ทุกคนนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น Webpack นั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับหลายๆ คนอาจจะรู้จักนะครับ แต่อาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ เนื่องจากว่า Webpack เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ อาจจะค่อนข้างงงๆได้ในการ setup นะครับ ซึ่งตัว Webpack เนี่ยนะครับจะเป็น static module bundler สำหรับ modern JavaScript application นั่นเองนะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือจะเป็น Parcel นั่นเองนะครับ ซึ่ง Parcel เนี่ยก็จะเป็น module bundler อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง config อะไรให้ยุ่งยากนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอตัว Parcel เนี่ยเป็น zero configuration นะครับ web application bundler นั่นเองนะครับ ดังนั้นใครที่เคยใช้ Webpack เนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้ Parcel เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งข้อดีของ Parcel หลักๆ เลยก็คือมันเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ bundle นะครับ asset ของโปรเจกต์ของเราเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ zero config code splitting นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่ง module bundler เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาจะนิยมใช้กันก็คืออย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ เราต้องการพัฒนา front end ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการที่จะมีการเขียน Sass หรือว่า อ่าทำให้ตัวโปรเจกต์ของเราเนี่ยเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะได้ไม่ต้อง refresh หน้าเว็บอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถติดตั้งโมดูลพวกนี้อย่างเช่น เราต้องการ compile Sass ใช่ไหมครับ ก็ติดตั้งพวกอ่า Sass loader นะครับ หรือว่าถ้าเกิดต้องการให้หน้าเว็บมัน refresh อัตโนมัติเวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็ติดตั้งพวก browser sync อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้ตัวพวก webpack อะไรเงี้ยมันจัดการให้เลยนั่นเองนะครับผม เครื่องมือต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ CSS Generators นะครับ เวลาที่เรามีการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะลืมหรือว่าอ่าขี้เกียจจำขี้เกียจเขียนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้ CSS Generators เนี่ยในการที่จะ generate นะครับพวก property ต่างๆ อย่างเช่นพวก gradient text shadow flexbox grid อะไรพวกเนี้ยนะครับได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะมีเครื่องมือนะครับ สาม ตัวหลักๆนะครับมาแนะนำให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วในการพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ก็ตัวแรกเลยก็คือจะเป็น ซี เอส เอส สาม Generator นะฮะ ตัวที่ สอง ก็คือ The Ultimate ซี เอส เอส Generator นะครับ แล้วก็ตัวที่ สาม ก็คือ The ซี เอส เอส Grid Layout Generator นะครับ โอเค ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเครื่องมือพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ gen นะครับ ซี เอส เอส เนี่ยได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเครื่องมือเหล่านี้นะครับแน่นอนทุกคนเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะใช้เครื่องมือพวกนี้ได้นั่นเอง เพื่อช่วยลดระยะเวลาในการพัฒนาเว็บไซต์นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับมาดูในเรื่องของ libraries แล้วก็ frameworks กันบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะมี สาม ตัวหลักๆที่ popular มากๆนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น React นั่นเองนะครับผม ตัวที่ สอง ก็คือจะเป็น Vue นะครับ ตัวที่ สาม ก็คือจะเป็น Angular นั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนของ React นะครับ ซึ่ง React เนี่ยจะเป็น library นะครับในการสร้าง user interface นะครับ ถูกพัฒนาโดย Facebook นั่นเองนะครับ ซึ่งฟีเจอร์หลักๆเลยนะครับของ React ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถสร้าง user interface เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ในการอัปเดตแล้วก็ debug ต่างๆนะครับ ก็จะทำได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น component base ก็คือเวลาที่เราจะสร้างนะครับในส่วนของ ยู ไอ ต่างๆเนี่ยเราก็จะสร้างเป็น component นะครับ จากนั้นเวลาที่เราจะดึงเอา component มาใช้เนี่ยก็สามารถใช้ซ้ำได้ reuse ได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับมาดู Vue นะครับ Vue เนี่ยก็จะเป็น progressive javascript framework ที่สร้างโดย Evan You นะครับผม แล้วก็ถูก maintain นะครับโดยทีม developer เนี่ยทั่วโลกเลยนะครับผม แล้วก็เป็น open source ด้วยก็คือใช้ฟรีนะฮะ ซึ่ง Vue นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ใครที่มีพื้นฐาน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ javascript เนี่ยสามารถเรียนรู้ Vue ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของ Vue เนี่ยก็คือ Vue เนี่ยมีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ performance เนี่ยดีมากๆเลยนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือจะเป็น Angular นะครับ Angular เนี่ยจะถูกสร้างโดย Google นะครับ Angular จะเป็น framework นะฮะ เพราะว่าจะมีเครื่องมือนะครับหลายๆตัวเนี่ยมาให้เราพร้อมเลยในการที่จะพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัว Angular เนี่ยนะครับเขาจะนิยมใช้ใน องค์กรนะครับ หรือว่าในโปรเจกต์ที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ เพราะว่าเครื่องมือที่ Angular ให้มาเนี่ยมันครบเลยนะครับ Angular ก็จะเป็น framework ที่ cross platform นะครับ เราจะใช้เว็บ mobile นะครับ native mobile แล้วก็ native desktop เนี่ยก็ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความเร็วนะครับ performance ก็จะมีนะครับ ต่อไปครับมาดูในส่วนของ static site generators นะครับ ซึ่งใครที่กำลังอยากจะลองสร้าง Website ที่เป็น เอส เอส จี นะครับ หรือว่า Static Site Generators เนี่ยนะครับ ผมก็จะมี framework นะครับที่จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปศึกษาดูได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตัว Static Site Generator เนี่ยก็จะเป็น Website นะครับชนิดหนึ่งที่อ่ามันไม่ต้องมี database ในการเก็บข้อมูลนั่นเอง ก็คือเราจะใช้เป็น Markdown file นะครับ อย่างเช่นเราต้องการสร้างบทความอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้เป็น Markdown file แทนนั่นเองนะฮะ ซึ่งข้อดีของ Static Site Generator เลยก็คือมันจะเร็วมากนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับว่ามี framework ตัวไหนบ้างที่ผมเนี่ยแนะนำนะครับ ตรงนี้ผมจะมีแนะนำสองตัวนะครับ ก็คือจะเป็น Next.js กับ Gatsby นั่นเองนะครับ ใครที่เขียน React เนี่ยก็ลองไปศึกษาได้เลยนะครับ ซึ่งตัว Next.js เนี่ยผมมีสอนในช่องแล้วนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ ซึ่ง Next.js กับ Gatsby เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น framework ที่เอาไว้ใช้สร้าง Static Site Generator เหมือนกันเลย แล้วก็ถูกพัฒนามาจาก React อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้มาดูฟีเจอร์แต่ละตัวนะครับ เริ่มจาก Next.js ก่อนนะครับ Next.js เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ pre-rendering นะครับผม ก็คือมัน support ในส่วนของ server side rendering นั่นเองนะครับ zero configuration นะครับ ก็คือไม่ต้อง config อะไรเลยนะครับ เพราะว่าเขา config มาให้เราแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็เราสามารถเขียน ซี เอส เอส ใน javascript ได้นะครับ มี documentation ที่อ่านง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Gatsby นะครับ ก็แน่นอนครับ จะมีในเรื่องของอ่า Webpack นะครับ Modern javascript แล้วก็ ซี เอส เอส นะฮะ มีปลั๊กอินต่างๆนะครับให้เราติดตั้งได้นะครับ มีในเรื่องของ pre-package Gatsby Site เนี่ยให้เราสามารถที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปครับมาดูเครื่องมือที่เอาไว้ optimize นะครับในส่วนของ เอส วี จี นะครับหรือว่า SVG Optimizers นั่นเองนะครับ ใครที่มีการทำ Website เนี่ยแน่นอนว่าอ่าถ้าเกิดจะต้องใช้รูปภาพที่เป็น scalable vector graphic หรือว่า เอส วี จี เนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีเครื่องมือนะครับในการที่จะ optimize มันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะมี สอง ตัวหลักๆนะครับจาก สอง ผู้พัฒนานะครับ ก็คือจะมีตัวแรกเลยจะเป็น SVG OMG by Jake Archibald นะครับ ส่วนตัวที่ สอง ก็คือจะเป็น SVG Optimizer by Peter Collingridge นะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูได้นะครับผม สอง ตัวนี้นะฮะ ต่อไปมาดูเครื่องมือในการทำ Animation นะครับ หรือว่า Animation Libraries กันนะฮะ ตรงนี้นะครับผมจะมี สาม ตัวหลักๆ มาแนะนำให้ทุกคนนะครับ ลองไปใช้งานดูนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น Animate ซี เอส เอส นะฮะ ตรงนี้ใครต้องการที่จะมีทำลูกเล่นให้กับ Website นะครับ ให้มันมีการ Animate สวยๆเนี่ยนะครับ แนะนำว่าลองไปใช้งาน Animate ซี เอส เอส ดูนะครับ เพราะว่ามันใช้งานง่ายนะครับ ตัวต่อไปก็คือจะเป็น GreenSock นะครับ หรือว่า GSAP นะฮะ ซึ่งชื่อเต็มของมันเนี่ยจะชื่อว่า GreenSock Animation Platform นะครับ ก็จะเป็น library อีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้าง Animation ได้แบบอลังการเลยนะครับ ตัวนี้ในช่องผมมีสอนอยู่นะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้อ่า หน้าเว็บเนี่ยมีการสไลด์แล้วก็ข้อความปรากฏขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ สามารถใช้ GreenSock เนี่ยในการทำได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งในการที่เราจะใช้ GreenSock ในการพัฒนา Website ทำ Animation ให้กับ Website เนี่ยนะครับ ทุกคนจะต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของ DOM นะครับ แล้วก็ javascript เป็นหลักเลยนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Animate เจ เอส นะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น library ตัวหนึ่งที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เอาไว้ทำ Animation นะครับ ก็จะต้องมีความรู้เรื่องของ javascript เหมือนกันตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการใช้ javascript แล้วก็มีการทำงานกับพวก ซี เอส เอส Property นะครับ SVG พวก DOM อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ javascript Object เป็นต้นนะครับผม ต่อไปครับมาดู Browser Tools กันบ้างนะครับ ก็คือเครื่องมือบนเบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้จำเป็นมากนะครับ ใครที่จะเป็น Front End Developer เนี่ย ก็ควรที่จะใช้ developer tools ให้เป็นนะครับ ซึ่งตัว developer tools เนี่ย ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ใครที่ใช้เป็น Chrome Dev Tools นะครับ หรือว่า Firefox เนี่ยนะครับ ก็จะมี Firefox Developer Tools อยู่นะครับ ในการที่เราจะดูพวก อ่า element นะครับ อย่างเช่น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส javascript ต่างๆ นะครับ ปรับเปลี่ยนแก้ไขโครงสร้างนะครับ แก้ไขหน้าตา แก้ไขฟอนต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ตัว developer tool เนี่ยนะครับ ทดสอบได้นั่นเองนะครับ รวมไปถึงการทำ responsive ด้วยนะครับ ต่อไปครับจะเป็นเครื่องมือในการทดสอบว่าตัว Website ของเราเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะใช้นะครับกับเบราว์เซอร์ได้หลาย ๆ ตัวหรือเปล่า ก็คือ cross browser testing tools นั่นเองนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะมีเครื่องมือนะครับที่จะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้รู้จักกันก็คือจะมีอยู่ด้วยกันอ่าสี่ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น Can I Use นะครับอ่าตัวแรกนะฮะ ตัวที่ สอง ก็คือจะเป็น Am I Responsive นะฮะ ตัวที่ สาม ก็คือ Responsive Web Design Checker นะครับ แล้วก็ตัวที่ สี่ ก็คือจะเป็น Browser Stack นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตในการเป็น Front End Developer ของเราเนี่ยนะครับ มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าในการที่เราจะพัฒนา Website แน่นอนนะครับ ในเรื่องของเช็คว่าเออ Website ของเราเนี่ยมันทำงานยังไง หรือว่ามันหน้าตายังไงในเบราว์เซอร์ที่ต่างกันเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่จำเป็นมากนั่นเองนะครับ เพราะว่าบางทีเราทำใน Chrome ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยพอเราไปเช็คใน Firefox หรือว่า Safari นะครับ Edge อย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะแสดงผลไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะต้องใช้พวกเครื่องมือพวกเนี้ยนะครับในการทดสอบนั่นเองนะครับผม โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็น Code Collaboration and Playgrounds นะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับ ใครที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ แน่นอนว่าจะต้องรู้จักนะครับ เครื่องมือที่จะทำให้เราสามารถทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ Playgrounds ต่างๆ ในการทดสอบเขียนโค้ดเนี่ยนะครับ โอเค มาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างครับ แน่นอนว่าตัวแรกก็คือจะเป็น GitHub นะฮะ ซึ่ง GitHub เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Website ที่ให้เราเนี่ยสามารถอัปโหลดนะครับ source code โปรเจกต์ของเราเนี่ยลงไว้ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ใครที่จะมาโคลนนะครับ มา fork อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หรือจะทำงานเป็นทีมก็ได้นะครับ จะมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนโค้ดอะไรก็ว่าไปนะครับผม ต่อไปก็คือจะเป็น CodePen นะฮะ CodePen ก็จะเป็น Website อ่า Playground นะครับ ให้ Front End Developer เนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้นั่นเอง หรือว่าทดสอบโค้ดได้นั่นเองนะฮะ ซึ่ง CodePen เนี่ยจะเป็น Website ตัวหนึ่งที่ Front End Developer ทั่วโลกเนี่ยนิยมใช้กันมากนะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะเข้าไปสร้างสรรค์ผลงานก็แบ่งปันแชร์ให้กับ Developer คนอื่นๆเนี่ย ได้ดูกันนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะไปศึกษาเทคนิคการเขียนโค้ดจาก Website CodePen นี้ก็ได้นะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น เจ เอส Fiddle นะครับ ก็จะคล้ายๆกับอ่า CodePen เลยนะครับ แต่ เจ เอส Fiddle เนี่ยมันจะ อ่าออกไปในทางของทดสอบโค้ดซะมากกว่านะครับ ก็คือจะคล้ายๆกันกับ CodePen นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปทดสอบนะครับ เขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส javascript อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าแชร์ให้กับเพื่อนๆดูได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายครับก็คือจะเป็น Solo Learn นะครับ ซึ่ง Solo Learn เนี่ยก็คือจะเป็นออนไลน์ Playground นะครับ ที่เราเนี่ยสามารถ test เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส javascript Code ได้เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับอ่า CodePen กับ เจ เอส Fiddle เลยนะครับ ยังไง สาม ตัวนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูนะครับว่าตัวไหนที่ชอบนะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบเข้าไปที่ CodePen นะครับ แต่เวลาที่จะมีการทดสอบอะไรเงี้ยก็จะทดสอบที่ เจ เอส Fiddle นะครับ แต่จริงๆก็ใช้ได้ทุกตัวนะครับ ยังไงลองไปใช้งานกันดูนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ครับในเรื่องของเครื่องมือ สามสิบ ตัวนะครับ ใครที่จะเป็น Front End Developer เนี่ยก็ควรรู้ไว้นะครับ เผื่อว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนเนี่ยในอนาคตนั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับทุกคนหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผม แล้วเจอกันครับ